สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาชมพิพิธภัณฑ์หุ่นขี้ผึ้งที่ Hamburg กันค่ะ ยายจะเอามาลงแค่บางส่วนนะคะ ไม่งั้นจะยาวไปเนาะ ค่าเข้าชมก็อยู่ที่7ยูโร50ค่ะ ถือว่าไม่แพงนะ พอเข้าไปค่ะ หุ่นแรกที่เจอเลยก็คือสมเด็จพระสันตะปาปาเบเนดิกต์ที่ 16 ค่ะ ซึ่งก็เป็นชาวเยอรมันเนาะ มีพระนามเดิมว่าโยเซฟ รัตซิงเกอร์ค่ะ เลนา ไมยาลันรูดค่ะ เป็นนักร้องนักแต่งเพลงชาวเยอรมันจ้า ส่วนคนที่ยืนอยู่ข้างหลังก็คือโทมัส กอตชาลค่ะ เป็นนักจัดรายการวิทยุเป็นพิธีกรชาวเยอรมันค่ะ ถัดมาก็เป็นจูเลีย โรเบิร์ตส์ค่ะ เป็นนักแสดงชาวอเมริกันค่ะ ต่อมาค่ะแอนเจลีนาโจลีค่ะ นักแสดงผู้กำกับชาวอเมริกันเช่นกันค่ะ ตั้งแต่ปีพศ 2005 ก็ได้สัญชาติกัมพูชาด้วยนะคะ บาร์บารา เชอร์เนแบร์กเป็นนักร้องนักแสดงพิธีกรชาวเยอรมันค่ะ คาร์ล ลาเกอร์เฟลด์เป็นช่างภาพเป็นนักออกแบบด้านแฟชั่นชาวเยอรมันค่ะ มีใครไม่รู้จักไหมคะคนนี้ คอนราด อาเดนาวเออร์ แล้วก็วิลลี บรันต์ค่ะ อดีตนายกรัฐมนตรีของเยอรมันค่ะ ขวามือค่ะ เฮลมุต โคล อดีตนายกรัฐมนตรีเยอรมันค่ะ ตอนยายมาอยู่เยอรมันใหม่ๆ เขายังทำหน้าที่นี้อยู่เลยค่ะ ส่วนทางด้านซ้ายมือก็ฮันส์ ดีดริช เกนเชอร์ อดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศค่ะ ซ้ายมือค่ะ มิคาอิล กอร์บาชอฟ เป็นนักการเมืองชาวโซเวียตและรัสเซียค่ะ ส่วนขวามือก็เอริช โฮเนกเกอร์ อดีตประมุขของเยอรมันตะวันออกค่ะ เฮเลเน ฟิชเชอร์ นักร้องนักเต้นชาวเยอรมันค่ะ อเดล นักร้องนักแต่งเพลงจากสหราชอาณาจักรค่ะ เลดี้ไดขวัญใจคนทั้งโลกค่ะ ควีนอลิซาเบธค่ะ โรมี ชไนเดอร์ค่ะ เป็นนักแสดงชาวเยอรมันฝรั่งเศสค่ะ ชุดนี้ก็แต่งเป็นซีซีจักรพรรดินีของออสเตรียค่ะ เอ็ด เชียริน นักร้องนักแต่งเพลงจากสหราชอาณาจักรค่ะ อังเกลา แมร์เคล อดีตรัฐมนตรีเยอรมันค่ะ บารัก โอบามา อดีตประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกาค่ะ แฮร์เบิร์ต เกรเนไมเยอร์ นักร้องนักแสดงชาวเยอรมันค่ะ อูโด ลินเดนแบร์ก นักร้องนักเขียนชาวเยอรมันจ้า ออตโต วาลเคส นักแสดงตลกนักวาดรูปการ์ตูน โอลิเวีย โจนส์ เป็นนางโชว์ค่ะ นางมีร้านแถวแถวพิพิธภัณฑ์นี้ด้วยค่ะ เป็นร้านโชว์ของนางเองเนาะ เป็นคนเยอรมันจ้า ร็อบบี้ วิลเลียมส์ นักร้องนักแต่งเพลงชาวอังกฤษค่ะ ยาน เฟเดอร์ นักแสดงชาวเยอรมันค่ะ วิทาลี คลิชโค นักมวย แล้วก็นายกเทศมนตรีกรุงเคียฟประเทศยูเครนค่ะ อูเว เซเลอร์ นักฟุตบอลเยอรมันจ้า มักซ์ ชเมลิง นักมวยรุ่นเฮฟวีเวทชาวเยอรมันจ้า มิคาเอล ชูมาเคอร์ นักแข่ง ซึ่งหลังจากที่ประสบอุบัติเหตุเมื่อ 10 ปีที่แล้วก็ไม่ได้ข่าวคราวอีกเลยค่ะ The Beatles วงดนตรีร็อกจากอังกฤษค่ะ แฮร์รี่ พอตเตอร์ ไมเคิล แจ็กสัน ขอปิดท้ายคลิปด้วยมารีเดลสาวหุ่นยักษ์จากทิโรลค่ะ ซึ่งมีชื่อจริงว่ามาเรีย ฟัสนาวา ไม่แน่ใจว่านางเป็นคนที่สูงที่สุดในโลกหรือเปล่าค่ะ นางมีความสูงที่2เมตร27เซนค่ะ ใส่รองเท้าเบอร์ 57 ค่ะ ชุดเตียนเตลที่นางใส่ก็ใช้ผ้าในการตัดถึง 12 เมตรเลยจ้า นางเสียชีวิตตอนมีอายุได้แค่ 38 เองค่ะ ค่ะก็ยังมีอีกหลายหุ่นมากเลยค่ะที่ไม่ได้เอามาให้ชมเนาะ เพราะว่ามันจะยาวไปอย่างว่าค่ะ สำหรับวันนี้ยายก็ต้องขอลาไปก่อนจ้า ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะคะคลิปหน้าเจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ